สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนครับ ผมชอช้างครับ วันนี้พาดู kubota K91-3 ครับ คันนี้ราคาเบาๆครับ ผมเปิดราคาแค่ 275,000 นะครับ คันนี้ได้รายละเอียดอะไรบ้างนะครับ ของเหลวใหม่ จะส่งฟรีนะครับ เก็บบูช บุ้งกี่ เช็คแรงดันปั๊มของ เก็บรั่วซึมนะครับ เปลี่ยนสีกระบอกนะครับ เช็คตัวเดินนะครับ ก็รถคันนี้เครื่องดีนะครับ แรงดันดีปกตินะครับ ก็ถ้าจะสั่งเก็บสีอะไรก็สามารถบอกผมได้นะครับถ้าผมจัดการให้ ก็ใช้เวลาเก็บสีประมาณ 4-5 วันนะครับ หลังจากการจองก็สามารถเก็บได้ แต่ตอนนี้ผมให้ดูเดิมๆก่อนนะครับ เพราะว่าลูกค้าจะได้มั่นใจว่ารถไม่ได้มี ตำหนิอะไรเยอะแยะนะครับ คันนี้พวกโซ่ตัวเดินอ่ะเต็มนะครับ โซ่เต็ม โซ่นี่ให้ 90% นะครับ เพิ่งเปลี่ยนมา sprocket เนี่ยเต็มครับ sprocket เต็ม โซ่เต็มนะครับ รถก็สวยนะครับ พรมยางอยู่ครบนะครับ เป็นปั๊มนิ้วเล็กหลอดนะครับ control น้ำมัน เบาะก็เดิมนะครับ มีขาดนิดนึงด้านซ้ายนะครับ แต่ไม่ต้องซีเรียสครับ ราคามันถูกมากนะครับ แค่ 275,000 ถือว่าถูกมากๆถ้าเทียบกับรถใหม่นะ รถใหม่ตอนนี้อยู่1,200,000แล้วนะครับ ถูกกว่ารถใหม่ประมาณ 1 ล้านบาทนะครับ ได้รถเทคโนโลยีใหม่ๆ แบบนี้ไปใช้ เป็นรถออกห้าง ออกห้างนะครับ เป็นรถออกห้าง ก็คือออกป้ายแดงนะครับ สามารถซ่อมเบิกอะไหล่สูตรได้นะครับ ไอ ท่อกรองเนี่ยผมเปลี่ยนให้นะครับ นี่ คลิปล็อกฝา กรองอากาศเดี๋ยวผมเปลี่ยนให้นะครับ พวกเครื่องเดิมฝาเดิมทุกอย่างครบหมดนะครับ รายละเอียดก็ปั๊มติ๊กเดิมนะครับ ประมาณนี้นะครับ ก็ อย่างที่บอกนะครับคันนี้ราคาแค่ 275,000 นะ ระบบดีครับ รับประกันระบบดีนะครับ ถ้าระบบไม่ดีผมมาขายครับ แน่นอนเราเช็คให้ก่อนลูกค้านิดนึงได้อยู่แล้วครับ และเรื่องเก็บงานเราค่อนข้างเก็บละเอียด รถพวกนี้มันเป็นเรื่องปกตินะครับ ต้องมีเก็บงาน เพราะว่าที่เราเก็บงานเพื่อได้ให้รถออกไปใกล้เคียงกับรถใหม่มากที่สุดนะครับ ในเรื่องความแรงแล้วก็เครื่องยนต์อะไรอย่างเงี้ยครับ ความ smooth ของรถก็จะได้ ในสภาพดีขึ้นนะครับ คันนี้ราคา 275,000 นะ ใครหารถราคาเบาๆก็คันนี้เลยครับ ตามงบนะครับ 275,000 ได้รถขนาด 3 ตัน 300 3 ตันครึ่งครับ คันนี้เกือบๆ3 ตันครึ่งนะครับ สามารถใช้รับจ้างได้ใช้ ส่วนตัวสบายเลยครับ ใช้งานหนักได้นะครับ เนี่ยพวก น็อตทุกอย่างผมเปลี่ยนให้หมดแล้วนะ บุ้งกี่นี่เปลี่ยนเป็นบุ้งกี่มือสองให้ครับ สภาพดีเป็นบุ้งกี่แท้ของรถยันมานะครับคันนี้ ตรงรุ่นใส่คูโบต้าได้นะครับ เปลี่ยนสลักให้เรียบร้อยนะครับ เปลี่ยนบูทให้นะครับ เปลี่ยนซีลกระบอกให้นะครับ ไฟส่องสว่างมี 2 ดวงนะครับสำหรับคันนี้ก็ทรงสวยเหมือนเดิมนะครับ เดี๋ยวพาดูทรงรถกัน นี่ทรงรถก็จะประมาณนี้เลยนะครับ เดี๋ยวซูมนิดนึงนะครับ 275,000 kubota K91-3 นะครับ ตามยุคเศรษฐกิจเลยครับ ใครหารถ งบน้อยต้องการใช้รถแบบรุ่นใหม่ๆหน่อย แล้วก็ราคาย่อมเยาย่อมเยาหน่อยก็คันนี้เลยครับ ตามงบ นี่ครับตามงบได้เป็นเครื่อง RD1503 ของkubotaนะอะไรพวกปั๊มอะไรมีครบหมดนะครับคันนี้ผมเช็คตัวเดินให้เปลี่ยนสายไฮดรอลิกให้เก็บซึมตัวเดินให้เรียบร้อยครับ ครบนะครับเอาไปเช็คเองมี 3-4 หมื่นนะครับขนส่งฟรีแค่บูชสลักกับของเหลวก็10,000แล้วครับ ใช่ครับแล้วก็เก็บรั่วซึมเปลี่ยนซีลกระบอกอีกประมาณ10,000 กว่าบาท แล้วก็พวกเช็คจุกจิกอีกตัวดงตัวเดินอะไรอย่างเงี้ยก็ต้องมี10,000 กว่าบาทค่าขนส่งฟรีผมจัดการให้อยู่ไหนก็ส่งให้ไม่ต้องห่วงครับเราสุดอยู่แล้วครับ ราคานี้ก็ลดหย่อนได้อีกสนใจก็ต่อมาถ้าขายได้ผมขายให้เลยครับต่อรองมาได้เลยนะครับพร้อมจบอยู่แล้วนะครับเก็บรายละเอียดเพิ่มเติมสามารถคุยได้เรื่องเล็กนะครับสำหรับเรา ถ้าไม่ถูกใจตรงไหนบอกครับเดี๋ยวจัดการให้นะครับรับทุกข้อเสนอครับ สำหรับช.ช้างแทรกเตอร์นะครับ ยังไงฝากติดตามช.ช้างแทรกเตอร์ด้วยครับเราจำหน่ายรถขุดมือสองสภาพดีครับนี่ประมาณนี้นะครับบุ้งกี่ก็สวยเลยนะ ไม่มีรอยเลยครับปะให้แล้วด้วยนะครับเก็บงานให้เรื่องงานเหล็กไม่ต้องห่วงครับเรื่องปกติก็ต้องมีเชื่อมมีอะไรแต่มันแข็งแรงครับเปลี่ยนเหล็กใหม่นะครับ ไม่ต้องกลัวครับราคาถูกกว่า1 ล้านนะเก็บงานแบบนี้ก็คือเอาไปก็คือลูกค้าก็ ใช้อย่างเดียวเลยครับเรื่องเก็บงานเราก็ กุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กเราเก็บให้ใหม่หมดนะครับยังไงเพิ่มเติมจะแต่งเติมอะไรบอกเราได้ครับเรื่องเล็กนะครับฝากติดตามช.ช้างแทรกเตอร์ด้วยครับรถขุดเรามีหลายราคาหลายสภาพ ลองเข้ามาดูได้บอกงบของคุณมาแล้วผมจะเลือกรถให้คุณเองนะครับฝากติดตามด้วยครับสวัสดีครับสวัสดีครับผมช.ช้างแทรกเตอร์พาดูรถขุดราคาเบาๆครับคันนี้เป็นkubotaนะครับรถออกห้าง ป้ายแดงนะครับออกศูนย์kubotaประเทศไทยนะครับราคาแค่ 270,000 บาทเดี๋ยวพาไปดูกันนะครับว่าราคานี้เรา ระบบการทำงานของช.ช้างแทรกเตอร์ในการเก็บงานแล้วก็สิ่งที่ลูกค้าจะได้เป็นยังไงนะครับคันนี้ก็จะเป็นรถขนาด3 ตัน ก็ พาลองกัน ช้าๆนะครับอย่างแรกขึ้นไปก็สตาร์ทรถนะครับ แล้วก็สับ safety ขึ้นก่อนนะครับ นี่ครับ รถสตาร์ทง่ายนะครับ ปั๊มพวกหัวฉีดปั๊ม เสียงก็นิ่งนะครับเดี๋ยวพาดูเอว นี่ครับ เอวแน่นนะครับเอวแน่น เอวถือว่าแน่นนะ สลักบุ้งกี่สลักอาร์มเปลี่ยนให้แล้วนะครับ นี่ครับรถก็จะประมาณนี้นะครับ ลูกค้าหารถราคาเบาๆ คันนี้ราคาแค่ 275,000 จะเก็บงานตรงไหนเก็บสีตรงไหนบอกผมได้ผมเก็บให้ นะครับไม่ใช่ปัญหาอยู่แล้ว เรื่องเล็กๆนะครับ นี่ครับตัวเดินแรงนะ ตัวเดินซ้ายบิดตัวนะครับตัวเดินขวานะบิดตัวนะครับ เดินเท่ากันนะครับสองข้าง เดี๋ยวลองใบมีดหน่อยครับ ว้าวใบมีดก็กดตัวร้อยปกตินะครับ สวิงไม่ไหลนะสวิงปกตินะครับนี่ สวิงโอเคครับ control ตึงนะ ไม่หลวมครับ เดี๋ยวลองกดตัวลอยนิดนึง โอ้ถือว่าโอเคนะครับใช้ได้ครับกดตัวลอยก็โอเคครับรถมีกำลัง ใช้งานได้ครับ 275,000 ก็ได้ครับ ลูกค้าต้องการรถที่ไม่ต้องใหม่มากราคาพอใช้ก็แนะนำเป็นคันนี้เลย ผมก็เก็บงานให้แบบ แน่นๆดึบๆเลยนะครับ ถ้าจะแต่งสีตรงไหนบอกได้นะครับเดี๋ยวผมจัดการให้นะพวกสีอะไรเงี้ยเพราะว่าผมให้ดูเป็นรถสภาพเดิมเพื่อว่าลูกค้าจะได้มั่นใจพวก boom arm อะไรเงี้ยไม่มีแตกไม่มีร้าวนะครับพวกปั๊มพวกเครื่องอะไรก็ยังเดิมนะครับเราไม่ได้เก็บสีเพื่อปิดแผลนะครับอันนี้คือสีเดิมถ้าลูกค้าจะเก็บสีตรงไหนบอกได้นะผมไม่มีค่าใช้จ่ายในการเก็บสีนะครับ ฟรีนะครับฟรีทุกอย่างนะครับ ซื้อรถกับเราบอกเราได้นะครับว่ามีปัญหาติดขัดอะไรครับผมดูแลให้นะครับเรา ยินดีรับใช้ลูกค้า ก็ถือว่าใช้ได้นะครับนิ่มนะ control ตึงนะ ถ้าไปอยู่ในพวกไซต์งานก่อสร้างสบายเลย ช่วยงาน พนักงานผู้รับเหมาได้เยอะเลยครับยกของวางท่ออะไรเงี้ย นี่สบายสบายเลยนุ่มๆเลยครับ เดี๋ยวค้ำตัวลอยปั่นแท็กนิดนึง ฟังเสียงตัวเดินหน่อย ตัวเดินไม่ดังนะ ตัวเดินดีครับ ตัวเดินไม่ดัง โซ่ดีครับคันนี้โซ่ดี นะครับ ตัวเดินไม่ดังโซ่ดี หายากแล้วครับราคาแค่ 275,000 ร้านไหนเก็บงานให้แบบนี้ไม่มีครับผมเก็บงานให้คันนี้มี 40,000-50,000 บาท และราคา 275,000 เนี่ยผมมีส่วนลดให้ลูกค้าอีก ถ้าลูกค้าแบบพร้อมจบเท่าไหร่ลองต่อราคามาดูได้นะครับแต่ต่อราคาแบบพอสมเหตุสมผลนะถ้าผมจบให้ได้เหลือกำไรนิดๆหน่อยๆผมก็ขายแล้วครับยังไงก็ฝากติดตามช.ช้างแทรกเตอร์ด้วยครับ